วิธีปลดแบนใน Slap Battle เป็นไง ไปดูสำหรับวิธีปลดแบนอย่างแรกให้เราเข้าดิส Slap Battle ก่อน ซึ่งตัวดิสจะอยู่ด้านล่าง map นะครับ ตรงนี้กดคลิกไปเลย จากนั้นก็ให้เรากดปุ่มสีขาว continue ไปเลย เมื่อเข้ามาแล้วให้เราโหลดแอป Discord มาก่อน และให้เราทำการสมัครอะไรที่เรียบร้อยแล้วให้กดปุ่มสีฟ้าไปเลยพอเราเข้ามาในดิส Slap Battle แล้วให้เรากดปุ่มลูกศรสีฟ้าด้านล่างเลย เมื่อกดแล้วให้เราเลื่อนลงมาด้านล่างสุดและให้เรากดช่องสี่เหลี่ยมให้เป็นสีฟ้าและกดปุ่มสีฟ้าได้เลย จากนั้นให้เรามาที่ห้อง Support อันแรกตรงนี้และให้เราเลื่อนขึ้นไปด้านบน เราจะเจอคำว่า Apple Ban ที่เป็นปุ่มสีแดงอยู่ให้เรากดคลิกไปเลย จากนั้นให้เราใส่สาเหตุการโดนแบนซึ่งสามารถเอามาจากข้อความด้านล่างตรงนี้ได้เลย ต่อมาช่องที่ สอง ก็ให้เราใส่สาเหตุที่เราไม่ควรโดนแบนซึ่งเอามาจาก Chat จี พี ที ก็ได้ เมื่อใส่ทุกอย่างเสร็จให้กดส่งปุ่มสีฟ้า หลังจากนั้นก็ให้รอจนกว่าจะขึ้นข้อความแบบนี้ในดิสส่วนตัวของเรา ถ้าโชคดีหน่อยหรือกรณีไม่หนักเกินไปก็อาจจะถูกปลดแบนทันที แต่ถ้าเกิดเราเผลอทำอะไรร้ายแรงนิดหน่อยก็อาจจะรอเวลาจนกว่าจะถูกปลดแบน แต่ถ้าเกิดขึ้นข้อความแบบนี้ก็เตรียมตัวสร้าง account ใหม่ได้เลย